ปัจจุบันพลังงานหลักทั่วโลกมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ซึ่งสวนทางกับการใช้พลังงานของโลกที่มีอัตราสูงขึ้น โดยเฉพาะการใช้พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลกับคนทั้งโลก
สวัสดีค่ะ นักเรียนป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณ krutukta นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะ คุณ krutukta จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะคะอ่ะ หรือที่เราเรียกว่าขยะเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะคำว่า อาร์ ดี เอฟ นะคะะทีนี้นะคะนักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะะในรูปนี้เนี่ยเป็นรูปเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทั่วทั่วโลกเลยนะคะนักเรียนและยิ่งเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยเมื่อไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้มีเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะขึ้นมากเท่านั้นนะคะแล้วโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นโรงงานที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะที่สุดใช่ไหมคะทีนี้นะคะเราก็มาดูขั้นตอนการการทำขยะเชื้อเพลิงกันนะคะว่าทำยังไงอะไปดูกันเลยค่ะเด็กๆอันดับแรกเดี๋ยวคุณครูให้ดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ
ในอีกด้านหนึ่งทางภาคอุตสาหกรรมและโรงงานก็เกิดปัญหากากอุตสาหกรรมซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยกากอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เป็นมวลชีวภาพซึ่งสามารถนำกลับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนนะคะที่เป็นเศษอ่าเป็นกากของโรงงานอุตสาหกรรมแต่ละโรงงานเนี่ยเขาจะต้องมีกากพวกนี้หรือว่าเศษสิ่งที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะบางโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาไม่มีขั้นตอนการกำจัดขยะพวกนี้ใช่ไหมคะเขาก็อาจจะเอาไปเผาไหม้จนทำให้เกิดเกิดอะไรคะเกิดควันนะคะที่อ่าขึ้นมาอยู่ตามชั้นบรรยากาศของเรานะคะก็ทำให้เกิดโลกร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีบริษัทบางบริษัทเนี่ยก็เลยคิดค้นนะคะด้วยการนำกากของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยไปผลิตเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ด้วยการทำพลังงานเชื้อเพลิงนะคะด้วยการทำพลังงานเชื้อเพลิงหรือว่าเชื้อเพลิงขยะนะคะที่เราเรียกว่า อาร์ ดี เอฟ นั่นเองนะคะที่มาของคำว่า อาร์ ดี เอฟ เนี่ยหมายถึงอะไรคะหมายถึง การที่นำขยะเนี่ยมาแปรรูปใช่ไหมคะมาแปรรูปให้อยู่ในให้อยู่ในรูปแบบก้อนขนาดใหญ่ๆนะคะหรือว่าอาจจะขนาดเล็กแต่ต้องมีความละเอียดลดความชื้นใช่ไหมคะลดความชื้นลดขนาดนะคะแล้วก็ผ่านขั้นตอนการคัดแยกขยะเหล่านั้นออกมานะคะอ่ะและก้อนขยะก้อนนั้นเนี่ยจะต้องได้ค่าความร้อนขนาดและคุณลักษณะเนี่ยตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานแต่ละ โรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าแต่ละบริษัทที่มารับขยะก้อนนี้ไปเพื่อไปผลิตไฟฟ้าในแต่ละโรงงานนั่นเองนะคะเรามาฟังกันอีกค่ะเห็นไหมคะว่าขั้นตอนการทำทำยังไงอ่ะไปฟังกันอีกนะคะ
หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จัก อาร์ ดี เอฟ ว่าคืออะไร อาร์ ดี เอฟ ก็คือขยะเชื้อเพลิงที่มีคุณสมบัติและองค์ประกอบที่เหมาะสม มีค่าความร้อนสูง สามารถนำมาใช้ทดแทนเชื้อเพลิงบางประเภทได้ โดยมีคุณสมบัติที่มีค่าความร้อน heating value ความชื้น ขนาด และความหนาแน่น ง่ายต่อการจัดเก็บ การขนส่ง การจัดการต่างๆ รวมทั้งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่ำ เหมาะสมในการใช้เชื้อเพลิง ป้อนหม้อไอน้ำ มีองค์ประกอบทางเคมีและกายภาพ ที่เหมาะสมแก่การนำไปใช้ผลิตไฟฟ้า
ก่อนที่จะนำมาทำเป็นก้อนเชื้อเพลิงเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนหลายๆขั้นตอนเลยใช่ไหมคะเช่นการคัดแยกใช่ไหมคะการคัดแยกแล้วก็การนำ การนำขยะเหล่านั้นนะคะไปย่อยสลายให้เป็นเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปอบนะคะแล้วก็ให้ขยะเหล่านั้นแห้งนะคะไม่มีความชื้นแล้วก็ลดขนาดลดปริมาณน้ำหนักลงไปนะคะลดค่าความชื้นต่างๆนะคะโอ้โหนักเรียนดูสิคะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้แบบนี้ดีมากๆเลยนะคะแต่เราก็ต้องช่วยเขาแยกขยะก่อนทิ้งนะคะนักเรียนเพื่อลดการเพื่อลดต้นทุนนะคะเพื่อลดต้นทุนในการกำจัดขยะเนาะ
กระบวนการผลิต อาร์ ดี เอฟ เริ่มจากการนำตัวอย่างขยะอุตสาหกรรมแต่ละชนิดมาเข้ากระบวนการทดสอบหาค่าพลังงานในห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ ซึ่งชนิดของขยะที่จะนำมาผลิต อาร์ ดี เอฟ ได้นั้น ต้องเป็นขยะประเภทเศษกระดาษ เศษยาง เศษไม้ เศษหนัง และเศษผ้า ด้ายหรือพรม โดยต้องคัดแยกเหล็กและอลูมิเนียมออกจากขยะมูลฝอยดังกล่าว แล้วนำมาวิเคราะห์หาสัดส่วนของขยะแต่ละประเภทที่จะอยู่ใน อาร์ ดี เอฟ แต่ละก้อน เพื่อให้ได้ค่าพลังงานตามที่ต้องการ
นี่ไงคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าพอเข้าไปในโรงงานเนี่ยเขาจะต้องเป็นยังไงคะคัดแยกขยะออกก่อนใช่ไหมคะคัดแยกขยะโดยการนำขยะที่จะสามารถไปใช้ให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยจะต้องแยกพวกเหล็กโลหะต่างๆหรือว่าเศษแก้วเนี่ยออกใช่ไหมคะเราจะใช้แค่เศษผ้านะคะพลาสติกหรือว่า เศษด้ายอะไรเหล่านี้นะคะนักเรียนแล้วจากนั้นเนี่ยก็นำสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยเห็นไหมคะนักนักตรวจสอบเนี่ยหรือว่านักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในโรงงานนี้เขาก็จะ นำขยะเหล่านั้นน่ะเอาไปทดสอบก่อนนะคะว่าจะต้องผ่านขบวนการอะไรต้องทำขบวนการยังไงบ้างจะต้องให้ความร้อนเท่าไหร่นะคะแล้วก็อยู่ในความชื้นเท่าไหร่ถึงจะ นำออกไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะตามที่เราต้องการนะคะ โอ้นักเรียนคุณครูแบบคุณคุณครูชอบมากเลยแบบนี้นะคะเด็กๆชอบไหมคะอ่ะเราไปดูต่อไปนะคะ
จากนั้นจึงป้อนขยะตามสัดส่วนที่คำนวณได้เข้าสู่เครื่องสับย่อยเพื่อลดขนาด ขยะทั้งหมดที่ได้ขนาดแล้วจะถูกนำเข้าสู่เตาอบเพื่อลดความชื้นโดยการใช้ความร้อนจากไอน้ำหรือลมร้อนเพื่ออบขยะให้แห้งซึ่งจะทำให้น้ำหนักลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความชื้นจะเหลืออยู่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเข้าสู่เครื่องอัดก้อนทำให้คงรูปด้วยเส้นลวดและห่อหุ้มด้วยพลาสติกอีกครั้ง ซึ่งจะได้ก้อน อาร์ ดี เอฟ ที่มีคุณสมบัติทางเคมีตามมาตรฐานยูโรเปียนขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร
ขั้นตอนการทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะนักเรียนต้องใช้เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อมาคัดแยกหรือว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางเคมีเนี่ยมาทดสอบหาค่าความชื้นนะคะหาหาค่าพลังงานความร้อนของแต่ละ ของ ของแต่ละก้อนเห็นไหมคะของแต่ละก้อนที่ที่ที่เขาทำเป็นก้อนๆไว้เห็นไหมคะนักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวคุณครูให้ดูใหม่เนาะนี่เห็นไหมคะอันนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาหยิบเอาขยะเอามาใส่ถุงเพื่อเอาไปทำอะไรคะเอาไปทดสอบนะคะนักเรียนนำไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ในถุงเนี้ยหรือว่าในขยะตรงเนี้ยที่คัดมาเนี่ยมีสิ่งเจือปนไหมหรือว่า ขยะก้อนเนี้ยจะต้องให้พลังงานเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใช้พลังงานในการลดความชื้นนะคะผลิตเป็นก้อนขยะเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะนักเรียนเนาะมันจะต้องผ่านหลายขั้นตอนนะคะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่าขยะเนี่ยขยะเหล่านี้ สามารถนำไป นำไปแปรรูปเนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยคุณครูว่ามันดีมากๆเลยนะคะนักเรียนเนาะอาจจะมีพวกโรงงานอุตสาหกรรมบาง บางโรงงานเนี่ยเขาก็จะมารับซื้อนะคะเพื่อเอาไปใช้ ทดแทนพลังงานที่เขาเคยใช้อยู่นะคะกก็คือพลังงานถ่านหินนั่นเองนะคะซึ่งพลังงานถ่านหินเนี่ยอย่างที่เคยบอกมาแล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะคุณครูอาจจะยังไม่เคยบอกนักเรียนหรือเปล่า นะพลังงานถ่านหินเนี่ยที่เป็นพลังงาน โรงงานถ่านหินผลิตผลิตไฟฟ้าที่ได้จากถ่านหินเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดก็คือโรงโรง โรง โรงงานถ่านหินที่อยู่แม่เมาะนะคะนักเรียนที่อยู่จังหวัดลำปางนะคะเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะฉะนั้นเนี่ย ถ่านหินเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากอะไรคะเกิดมาจากใต้พิภพเลยนะคะนักเรียนกว่าที่เขาจะขุดเจาะโดยหาพลังงานถ่านหินแล้วก็มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะแล้วก็พลังงานถ่านหินเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะคะหายากนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ มาดูคลิปต่อไปเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นก้อนขยะใช่ไหมคะก้อนขยะที่ที่เขา นำไปอัดเป็นก้อนแล้วนะคะนำไปหาค่าความชื้นอ่าแล้วก็ เป็นค่าความร้อนต่างๆนะคะว่าก้อน ก้อนขยะก้อนนี้เนี่ยสามารถนำไปให้ความร้อนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ใช้ประมาณเท่าไหร่กี่นาทีนะคะมีความชื้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าขยะอย่าลืมนะคะนักเรียนว่าขยะเนี่ยเขาจะต้องนำไปอบนะคะอบให้แห้งไม่มีความชื้นเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะอันนี้ก็คือพออัดเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะบางโรงงานเนี่ยเขาก็จะใช้ พลาสติก ห่อหุ้มด้วยนะคะเพื่อว่าไม่ให้พลาสติกเนี่ยมันร่วงหล่นลงมาใช่ไหม อ่าบางอันเนี่ยก็ยังเป็นก้อนนะคะนักเรียนเอาไปย่อยสลายให้มันเป็นก้อนเล็กๆนะคะนี่ค่ะเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมทดแทนพลังงานไฟฟ้าที่เคยใช้จากถ่านหินนะคะ นี่นะคะนักเรียนจะเห็น โรงงานบางโรงงานอุตสาหโรงงานบางโรงงาน เขาก็นำแบบ อัดเป็นก้อนๆแบบนี้เห็นไหมคะพลาสติกนะ นี่พลาสติกแต่ว่าไม่ได้หุ้มพลาสติกแบบนี้นะคะนักเรียนเนาะ ถ้าไม่หุ้มพลาสติกแบบนี้เนี่ยก็ต้องเป็นยังไงคะอาจจะไม่ผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะคะแบบนี้นะเพราะว่า ดูสิคะนักเรียนพลาสติกก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ยเขาก็จะใช้งานได้แตกต่างกันนะคะตามความต้องการของแต่ละ โรงงานนะคะที่เขามารับซื้อนะคะ ทีนี้ไปดูอันสุดท้ายเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ
การใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงขยะ สามารถใช้ได้ทั้งในรูปของการผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือความร้อน และยังสามารถใช้เผาร่วมกับถ่านหิน เพื่อลดปริมาณการใช้ถ่านหินลงในอุตสาหกรรมบางประเภท โดยประโยชน์โดยตรงที่ได้จากการผลิตและนำ อาร์ ดี เอฟ ไปใช้คือ ช่วยลดภาระในการกำจัดกากของเสียจากกระบวนการทางอุตสาหกรรม ช่วยลดปัญหาในการจัดหาพื้นที่สำหรับการฝังกลบ และลดปริมาณมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้กากของเสีย ช่วยให้โรงงานที่ต้องการสร้างระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น ช่วยให้เกิดความตระหนักในการใช้ทรัพยากรของโลกด้วยความประหยัดและคุ้มค่า เมื่อขยะลดน้อยลง สภาพแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชนก็ดีขึ้น
นี่เห็นไหมคะ เมื่อขยะลดน้อยลงนะคะ สุขภาพของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็เป็นไงคะ ก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะ โอ้โห นักเรียน อ่า ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะไปทิ้งขยะเนี่ย เราจะต้องช่วยกันแยกขยะนะคะ เพื่อลดต้นทุนนะคะ ในการกำจัดขยะลงไปนะคะ อ่า แล้วก็ขยะที่เขามาเก็บแล้วเนี่ย เห็นไหมคะว่าเขาเอาไปทำอะไร อ่า ก็คือเอาไปผลิตเป็น อ่า เอาไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ แต่ว่าถ้าถุงขยะตรงไหนที่มันแบบมีสิ่งของเจือปนมีขยะมลพิษติดอยู่อย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะแยกลำบากนะคะ อาจจะไม่รับเลยด้วยซ้ำนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะไปรับกากหรือว่าเศษขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ พวกที่เป็นเศษผ้าอย่างนี้นะคะ นักเรียนเนาะ เศษผ้า เศษพลาสติก เศษเส้นด้ายต่างๆนะคะ ยกเว้นพวกเป็นโลหะหรือว่าอลูมิเนียมเหล่านี้นะคะ แล้วก็คัดแยกออกไปนะคะ เพราะว่าอันนั้นก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ นักเรียนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการนำขยะไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าชอบนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาหาคุณครูนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะ นักเรียนในคลิปวิดีโอในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ